สถานการณ์น้ำภาพรวมนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ รายงานสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศนะครับเมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์นะฮะว่าตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและประเทศมาเลเซียนะครับประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับซึ่งจะทำให้ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะครับ คาดการณ์พื้นที่ เสี่ยงฝนตกหนักและสะสมมากกว่า200มิลลิเมตรนะครับ ในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับก็คือพื้นที่นครศรีธรรมราชกระบี่ตรัง พัทลุงสงขลาสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ และตอนนี้สถานการณ์ของน้ำในอ่างเก็บน้ำในภาพรวมก็ปริมาณน้ำรวมอยู่ที่ 90% ของความจุเก็บกักนะครับมีปริมาณน้ำใช้การ 83% นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสทนช.นะครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะฮะแล้วก็ ต้องติดตามข่าวนะครับ ข่าวสารจาก หน่วยงานราชการนะครับที่เป็นทางการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง อากาศเรื่องฝนเรื่องน้ำนะฮะเพราะช่วงนี้เนี่ยข่าวสารมันเยอะไปหมดเลยนะครับข่าวสารเยอะไปหมดแล้วก็บางทีก็เป็นข่าวที่อาจจะไม่ได้มาจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือใดๆนะครับแชร์ไปแล้วนี่ก็จะกลายเป็นปัญหาเกิดความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับอย่าลืมนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอรับบริจาคนะฮะขอสนับสนุนอาหารแห้ง ฮาลาลนะครับบะหมี่ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่มันมีตาฮาลาลนะครับเพราะว่าทางใต้เนี่ยพี่น้องมุสลิมเยอะมากนะฮะแล้วก็การ ดูแลเนี่ยนะครับก็แม้ว่ามีหลายหน่วยงานก็เข้าไปแล้วนะครับแต่มันยังมีบางจุดนะยังไม่ทั่วถึงยังขาดแคลนอยู่นะครับก็กำลังระดมกันอย่างเต็มที่นะครับใคร มีความสามารถก็เอามาส่งได้ที่แนวหน้าเนี่ยนะครับ ซอยวิภาวดี 66 นะครับซอยวิภาวดี 66 เราจะมีประสานกับทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเดี๋ยวพอได้จำนวนหนึ่งเนี่ยเราก็จะแจ้งนะฮะทหารให้มารับแล้วก็ทยอยส่งไปที่ภาคใต้นะครับ มี ที่หาดใหญ่นะครับหาดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่หนักหน่วงที่สุดเลยนะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับระดับน้ำสูงและก็มาเร็วนะครับฝนตกหนัก Facebook จาก ของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 นะครับกรมประชาสัมพันธ์โพสต์ภาพระดับน้ำล่าสุดช่วงเวลา 7:31 น.วันนี้นะครับบริเวณสี่แยกไฟแดงไปรษณีย์ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับปริมาณน้ำล่าสุดเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นนะเนื่องจาก มวลน้ำจำนวนมากเลยนะครับไหลจากอำเภอสะเดาสู่คลองอู่ตะเภาและคลองร.1ล้นทะลักออกมาขณะนี้วิกฤตขั้นสูงสุดเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ ได้รับการตรวจสอบแล้วนะครับเป็นทางการแล้ว ส่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับส่งข้อความแจ้งเตือนภัยขั้นรุนแรง เมื่อเวลา 3:30 ของวันนี้นะครับบอกว่าปภ.เตือนระดับน้ำท่วมเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณน้ำในคลองอู่ตะเภาจากพื้นที่เหนือ น้ำที่ประตูหน้าควรได้ไหลลงมาเพิ่มทำให้ระดับน้ำท่วมในพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ50 เมตรขึ้นไป เริ่มส่งผลกระทบตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ขอให้เตรียมการรับมือระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.มีรายงานว่าอำเภอหาดใหญ่มีฝนตกหนักทำให้น้ำขึ้นเร็วและระดับน้ำสูงมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับเป็นสถานการณ์ล่าสุด นะฮะ ที่มีภัยพิบัตินะฮะเราก็จะได้เห็น น้ำพระทัยของในหลวงความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โรงครัวพระราชทานนะครับไปช่วยชาวหาดใหญ่นะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่4นะครับก็ได้มีการสรุปการช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ โดยพลโทนรทิพย์โพยนอกนะครับแม่ทัพภาคที่4ในฐานะผอ.ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่4ก็มีการสั่งการทหารทุกหน่วยระดมสรรพกำลัง และยุทโธปกรณ์นะครับในการช่วยเหลือประชาชนใน ร่วมกับหน่วยงานโดยเฉพาะจุดที่มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยนะครับ มีพื้นที่ได้รับผลกระทบเนี่ย10 จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์กระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส มีประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ 560,000 กว่าคนนะครับ 560,000 กว่าครัวเรือน ถ้าคิดเป็นจำนวนคนก็ 1,488,000 กว่าคน มียอดผู้เสียชีวิต 6 รายนะฮะก็มีการนำกำลังพลนะครับไปช่วย เคลื่อนย้ายประชาชนนะครับในพื้นที่เสี่ยงไปอยู่ยังศูนย์อพยพนะครับตอนนี้นะครับทัพภาค 4เนี่ยส่งทหารกำลังพลจิตอาสากองร้อยช่วยเหลือประชาชนนะครับ 2,860 นายรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ FTS 68 คันเรือท้องแบน 95 ลำและรถครัวสนาม 6 คันมีการช่วยกันบรรจุกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมกว่า 30,000 กระสอบ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงและขนของขึ้นที่สูงให้กับประชาชนในพื้นที่กว่า 7,000 ครัวเรือนแจกจ่ายถุงยังชีพ 2,658 ถุงแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบไปแล้วเนี่ยมากกว่า 18,000 กล่องแล้วก็มีการเปิดค่ายทหารเป็นพื้นที่ปลอดภัยโดยประกาศเปิดทุกค่ายทหารในภาคใต้นะครับให้ประชาชนสามารถนำยานพาหนะมาจอดในพื้นที่ค่ายเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายในช่วงน้ำท่วมและก็ได้มีการเคลื่อนย้ายประชาชนและสิ่งของรวมถึงการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ไปตรวจรักษาแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่นะครับการช่วยเหลือด้านการแพทย์เบื้องต้นเนี่ยก็จัดไป 24 ชุดนะครับจากโรงพยาบาลของกองทัพภาคที่ 4 ในพื้นที่นะฮะก็เรียกว่า ตอนนี้นะครับทำกันเต็มที่เลยนะครับ